มีดที่คุณใช้ทำกับข้าวมันคมหรือไม่คม
นี่ครับ
ถ้าไม่คมแก้แบบนี้ได้เลย
นี่นะครับ มีดอีโต้นะครับ
มีดอิโต้ มีดสแตนเลสจะกลับมาคมทันทีแบบง่ายๆเพียงแค่เราวางไปในร่องแล้วก็ดึง
นี่ครับ
วางแล้วก็ดึง วางแล้วก็ดึง มีดทุกเล่มจะกลับมาคม ไม่เกินสามนาที
คราวนี้มาดูมีดสแตนเลสเก่าๆเลยปกติคนจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมีดสแตนเลสอยู่ที่ในบ้านนะครับพอเราดึงนะครับอย่าเว้าเขามาก อ่าดูนะครับเนี่ยอ่าเข้ามาดูนี่ครับวิธีการ ลับคมมีดสแตนเลสนะครับดึง จากนั้นแล้วก็ ลอง test ดู นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ครับดูนะครับมีดสแตนเลสนะครับให้เราดึงนะครับ ดึงแค่นี้มันก็คมแล้วนะครับผมดึงในช่องที่สองนะครับเหล็กคาบา นะครับดึง จากนั้นเราอาจจะลบเกสรของ ตัวมีดนะครับในช่องที่สี่ นะครับ บ่ได้นี่นะ อ๋อได้ละ ดูนะครับ
คมจัด ดี
สนใจกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ